พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ประธานกรรมการมูลนิธิชาวคริสต์ศาสนิกชนดั้งเดิมออร์โธดอกซ์ในประเทศไทยเฝ้า วันนี้เวลา 20:24 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้บาทหลวงรณกรวรรณประธานกรรมการมูลนิธิชาวคริสต์ศาสนิกชนดั้งเดิมออร์โธดอกซ์ในประเทศไทยพร้อมด้วยบาทหลวงอาวุโสชั้นสูงโอเล็กเซลพานินผู้แทนบาทหลวงแห่งคริสตจักรนิกายออร์โธดอกซ์ประจำประเทศไทยเฝ้าถวายพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเทคนิคทองบรอนซ์ขนาด 30 x 21 เซนติเมตรผลงานของนายอเล็กซานเดอร์โอชิโปจิตรกรผู้มีชื่อเสียงชาวรัสเซียพร้อมกรอบแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2567
วันนี้เวลา 8:15 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปห้องรับรองพิเศษท่าอากาศยานดอนเมืองเพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่งของกองทัพอากาศเที่ยวบินพิเศษที่ RTAF 265 เสด็จพระราชดำเนินไปสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 มีรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆทั้งทหารตำรวจพลเรือนแม่บ้านเหล่าทัพผู้แทนสภากาชาดไทยและผู้แทนโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามครั้งนี้จะทรงติดตามความก้าวหน้าโครงการความร่วมมือระหว่างราชอาณาจักรไทยและสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามด้านการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยจะพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะครูจากโรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานความก้าวหน้าการดำเนินงานของโรงเรียน เวลา 10:34 น.ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงฮานอยสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามซึ่งเท่ากับเวลาที่กรุงเทพมหานครสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานนานาชาติหน่วยบ่ายกรุงฮานอยสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามนางฟานทีกิมอเวงรองประธานสำนักงานประธานาธิบดีนายเหวียนเติ้นท่านอธิบดีกรมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เอเชียใต้แปซิฟิกใต้กระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามนายเลซวนแคนอธิบดีกรมบริหารและการคลังสำนักประธานาธิบดีนางสาวอุรวดีศรีพิรมเอกอัครราชทูตณกรุงฮานอยผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบกทหารเรือและทหารอากาศประจำสถานเอกอัครราชทูตและข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงฮานอยเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จหลังจากมีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้วสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมมีเลียฮานอย ประเทศไทยและสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามมีความใกล้ชิดและราบรื่นในทุกมิติเมื่อปี 2555 ได้ตกลงดำเนินความสัมพันธ์ทวิภาคีแบบหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ที่เข้มแข็งผ่านการเชื่อมโยง 3 ด้านประกอบด้วยการเชื่อมโยงห่วงโซ่อุปทานการเชื่อมโยงเศรษฐกิจฐานรากโดยเฉพาะกลุ่มวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมและรายย่อยและธุรกิจท้องถิ่นและการเชื่อมโยงยุทธศาสตร์การพัฒนาที่ยั่งยืนระหว่างนโยบาย เศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนเศรษฐกิจสีเขียวของประเทศไทยกับยุทธศาสตร์การพัฒนาสีเขียวของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามปัจจุบันทั้งสองประเทศมีแผนที่จะยกระดับความสัมพันธ์ทวิภาคีให้เป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์รอบด้านเพื่อพัฒนาความร่วมมือทวิภาคีและพหุภาคีที่สอดคล้องต่อพลวัตปัจจุบันยิ่งขึ้น โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากกรุงฮานอยสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ เวลา 14:01 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จออกแทนพระองค์ณวังสุโขทัยพระราชทานพระวโรกาสให้พลอากาศเอกเรืองวิทย์ศรีนวลนัทนายกสมาคมนักเรียนเก่าเยอรมันในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมคณะกรรมการสมาคมและมูลนิธิวัฒนธรรมไทยเยอรมันเฝ้าถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการจัดแข่งขันกอล์ฟการกุศลเพื่อสมทบทุนมูลนิธิอนันทมหิดล เวลา 14:27 น.เสด็จไปยังศูนย์การค้าเอ็มสเฟียร์ในการประชุมวิชาการการพัฒนาองค์ความรู้เพื่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์สู่สากลประจำปี 2567 โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการที่นำเสนอการผสมผสานเฉดสีสำหรับการใช้งานเพื่อเป็นแนวทางในการใช้สัดส่วนของสีในแต่ละกลุ่มสีให้ง่ายต่อการใช้งานจากหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยเล่มที่ 5 โดยดีไซเนอร์แบรนด์ชั้นนำของไทยประกอบด้วย Warm Embrace โอบอ้อมอบอุ่นด้วยแบรนด์สิริวัณณวรีใช้กลุ่มสีที่ถือกำเนิดจากความรักซึ่งความรักแรกคือความรักของครอบครัวให้ความรู้สึกถึงความรักความสัมพันธ์ความอบอุ่นที่ได้จากการสัมผัสการโอบกอดแสดงผ่านกลุ่มสีพาสเทลของดอกไม้นานาพันธุ์ Paradise Found สวรรค์เขตร้อนโดยแบรนด์ปฏิญญาและวิชรวิทย์ใช้กลุ่มสีที่ได้รับแรงบันดาลใจจากป่าฝนเขตร้อนทั้งทวีปอเมริกาแอฟริกาและเอเชียรวมทั้งแมลงและนก Silhouette of the Past เงาแห่งอดีตโดยแบรนด์ Archive 026 และวาทิตอิทธิใช้กลุ่มสีเฉดสี earth tone เคลือบฝุ่นให้ความรู้สึกถึงกาลเวลาความทรงจำร่องรอยความสงบที่ได้แรงบันดาลใจมาจากโบราณสถานสถาปัตยกรรมงานประดับตกแต่ง Iridescent Dream แพรวพราววาวฝันโดยแบรนด์ไอราดา มิลิน และแลนมีใช้กลุ่มสีเฉดที่ให้ความรู้สึกกระตุ้นสายตาปลุกเร้าพลังเติมความสนุกสดใสมีชีวิตชีวาสะท้อนการสร้างสรรค์ทางการมองเห็น จากนั้นทรงเป็นประธานในการประชุมวิชาการการพัฒนาองค์ความรู้เพื่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์สู่สากลประจำปี 2567 ซึ่งกระทรวงมหาดไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชนดำเนินโครงการศึกษาและพัฒนาองค์ความรู้เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์สู่สากลประจำปี 2567 เพื่อสร้างแรงบันดาลใจเผยแพร่และแบ่งปันองค์ความรู้เรื่องสีสันโทนไทยสีธรรมชาติบนผืนผ้าเครื่องแต่งกายและสิ่งทอรวมทั้งการพัฒนาผลิตภัณฑ์แก่ผู้ที่อยู่ในวงการผ้าไทยเพื่อสร้างความตระหนักและกระตุ้นให้เกิดภาพลักษณ์ที่มีความทันสมัยจนเกิดเป็นรายได้ให้ชุมชนเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้ประเทศอย่างยั่งยืนในการนี้พระราชทานหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยเล่มที่ 5 หรือ Thai Textiles Trend Book Spring Summer 2025 แก่นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรี ผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงเป็นบรรณาธิการบริหารมีแนวคิดว่าด้วยการเชื่อมต่อถักทอภูมิปัญญา Threads of Wisdom หมายถึงการถ่ายทอดการเชื่อมโยงสืบทอดและการผสมผสานภูมิปัญญาไทยเพื่องานหัตถกรรมไทยอย่างยั่งยืน จากนั้นทรงบรรยายในหัวข้อการส่งเสริมและพัฒนาภาพลักษณ์ผ้าไทยสู่สากล
ยิ่งนะครับ เล่มที่ 5 ได้ออกมา
ประจำปี
ปีนี้มีความพิเศษมากเลยอย่างแรกคือเรามีของ
2567 ร่วมกับนายกุลวิทย์เหล่าสุขศรี บรรณาธิการบริหารนิตยสารโวกประเทศไทย
เล่มนี้
และนายธนนัทธนเศรษฐการผู้เชี่ยวชาญและที่ปรึกษาโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกมีพระดำรัสถึงเนื้อหาในหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยเล่มที่
เปิดหน่อยไหม ปรับเสียงขึ้นหน่อย
5 ซึ่งเริ่มจากการขับเคลื่อนงานศิลปหัตถกรรมของไทยให้ดำรงอยู่ได้ในสังคมยุคใหม่บนพื้นฐานทางวัฒนธรรมชุมชนแล้วนำมาต่อยอดพัฒนาด้วยความคิดสร้างสรรค์และนำไปใช้ได้อย่างยั่งยืนตามเทรนด์ทั้งหมด 4 กลุ่มที่แสดงให้เห็นถึงแนวคิดรักเคารพและรู้สึกและยังนำเสนอเทคนิคยอดนิยมของสิ่งทอไทยอาทิมัดหมี่
Technical การย้อมสี คือ หน้าที่จะเป็นการตอกย้ำข้างในมาจากแจ็คเก็ต
ยกดอกเกาะหรือล้วงขิดและจกพร้อมแนะนำรูปแบบเทคนิคการทอที่น่าจะนำกลับมาตีความใหม่
เพราะว่านานะคุณโจต่อค่ะ อันนี้เป็นเทคนิคพื้น
เช่น ผ้าทอเกล็ดเต่าหลายขนาด ผ้ายกลายราชวัตรโคม ดอกใหญ่ และผ้าขิดที่สอดคล้องกับกระแสแฟชั่นร่วมสมัย ในการนี้พระราชทานพระวโรกาสให้สื่อมวลชนเฝ้า
โอเค
และพระราชทานสัมภาษณ์
let's go คือที่พู
โดยมีพระดำรัสถึงปัจจัยสำคัญในการช่วยพัฒนางานศิลปหัตถกรรมของไทยให้เข้าสู่อุตสาหกรรมแฟชั่นในระดับสากล
ดว่า ครอบครัว ความรักของ
อีกอย่างหนึ่งคือที่หนิง รู้สึก มองอนาคตไว้ว่าอีกหน่อยสินค้าฝรั่งมันจะแพงขึ้นมาก ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เนม garment หรืออะไรต่างๆนานา แล้ว เรารู้ว่าคนกลุ่มใหญ่ในเมืองไทยยังนิยมของแบบนั้นอยู่ และคนที่มัน middle หรือลงมาเนี่ยจะทำยังไงเขาจะอยู่กันยังไง เราก็เลยแค่ว่าอยากให้ ทุกท่านได้หันมามองว่าสินค้าไทย หลายๆชิ้น ผ้า garment porcelain everything เนี่ย เรายังมีของที่เทียบเท่าฝรั่ง แล้วเรายังจับต้องได้
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเข้ารับไฟพระฤกษ์เพื่อเชิญไปจุดในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศครั้งที่ 38 ประจำปี 2567 ที่ศาลาสาไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัปปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและคณะเข้ารับไฟพระฤกษ์เพื่อเชิญไปจุดในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศครั้งที่ 38 ประจำปี 2567 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15-24 สิงหาคม 2567 ณ เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศครั้งที่ 38 จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นเจ้าภาพภายใต้ชื่อว่าหอโหวดร้อยเอ็ดเกมมีการแข่งขัน 11 ชนิดกีฬาประกอบด้วยกรีฑาเทเบิลเทนนิสวอลเลย์บอลในร่มวอลเลย์บอลชายหาดฟุตบอลเซปักตะกร้อฟุตซอลเปตองแบดมินตันหมากรุกไทยและหมากฮอสแบ่งการแข่งขันเป็น4รุ่นคือรุ่นอายุ 12 ปี 14 ปี 16 ปีและ 18 ปีทั้งประเภทชายและหญิง
ราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวออกรับเครื่องราชสักการะและผ่านพุ่มถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2567 ที่บริเวณหน้าประตูพระวรุณอยู่เจนสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวออกรับเครื่องราชสักการะและผ่านพุ่มถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2567 ซึ่งรัฐบาลร่วมกับหน่วยงานภาครัฐเอกชนและผู้แทนภาคประชาชนเชิญเครื่องราชสักการะประกอบด้วยต้นไม้ทองต้นไม้เงินผ่านพุ่มทองผ่านพุ่มเงินและผ่านดอกไม้ธูปเทียนแพจำนวน 123 คู่จากการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ราษฎรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานดอกไม้และตะกร้าสิ่งของแก่อาสาสมัครทหารพรานพิทักษ์ชัยพวงอินและเด็กหญิงศรีตีอานิสาลาโม ที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานพิทักษ์ชัยพวงอินและเด็กหญิงศรีตีอานิสาลาโมที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายขว้างระเบิดแสวงเครื่องใส่ด่านตรวจบ้านบาตูท้าปฏิบัติการย่อยกองร้อยทหารพรานนาวิกโยธินกองทัพเรือที่ 11หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานนาวิกโยธินกองทัพเรือหมู่ 6 ตำบลปะลุกาสามะอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2567 โดยทั้งสองครอบครัวต่างซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่ง
ประธานองคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเล่มที่ 44 ฉบับพระราชทาน ที่ทำเนียบองคมนตรีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเล่มที่ 44 ฉบับพระราชทานแก่นายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยจำนวน 9,287 เล่มสำหรับเชิญไปมอบให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะประธานกรรมการศึกษาธิการจังหวัดเพื่อมอบให้แก่โรงเรียนต่างๆใช้ในการศึกษาซึ่งจะช่วยให้เยาวชนและประชาชนได้มีโอกาสอ่านศึกษาหาความรู้สามารถสร้างประโยชน์ให้กับตนเองครอบครัวตลอดจนสังคมและประเทศชาติโดยมีนายเกษมวัฒนชัยนายจรัญธาดากนสูตรและนายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีร่วมในพิธีหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนฉบับที่ 44 มี 8 เรื่องประกอบด้วยลิเกป่าหรือแขกแดงกลุ่มชาติพันธุ์ม้งวิทยาศาสตร์การกีฬาโลมาสีชมพูแมลงทับทรายคณิตศาสตร์ในธรรมชาติและโรคมือเท้าปากนอกจากนี้เยาวชนยังสามารถศึกษาเพิ่มเติมในรูปแบบของอีบุ๊กได้จากเว็บไซต์ www.saranukromthai.or.th
มูลนิธิชัยพัฒนาลงนามความร่วมมือกิจกรรมเพื่อสังคม ที่สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี องค์นายกกิตติมศักดิ์และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา พระราชทานพระราชานุมัติให้มูลนิธิชัยพัฒนา และสายการบินเวียดเจ็ตไทยแลนด์ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ กิจกรรมเพื่อสังคมขยายผลโครงการของมูลนิธิมุ่งเน้นกิจกรรมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืนเริ่มจากการปลูกป่าชายเลนและปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดเพื่อสนับสนุนการบำบัดน้ำเสียโดยวิธีธรรมชาติตามแนวพระราชดำริในพื้นที่โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ยอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเพชรบุรีเมื่อเดือนสิงหาคม 2567 ผลการดำเนินโครงการด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพื่อประโยชน์ให้ชุมชนโดยรอบเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำสำหรับประกอบอาชีพประมงเพื่อนำไปพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างสมดุลตั้งเป้าหมายว่าภายใน 5 ปีจะปลูกป่า 500,000 ต้นเพื่อเป็นต้นแบบการสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างภาคเอกชนและภาคชุมชนโดยมีมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นแกนกลางอาศัยความเชี่ยวชาญจากทุกภาคส่วนร่วมบูรณาการงานพัฒนาสังคมควบคู่กับการจัดการสิ่งแวดล้อมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างมั่นคงและยั่งยืน